ส่วนวันนี้ค่ะพี่รามขับข่าวของเราก็ยังคงมีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจให้ได้ติดตามนะคะเริ่มต้นจากรัฐบาลค่ะจัดพิธีมอบตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ที่ห้องประชุมพิกุลศาลากลางจังหวัดยะลานายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารวมพิธีรับมอบตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานพร้อมด้วยนายอนุชานาคาไซรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมกันที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวเชิญชวนหน่วยงานแล้วก็ประชาชนรวมประดับตราสัญลักษณ์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดีค่ะ
และที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนราธิวาสนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสร่วมในพิธีรับมอบตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผ่านระบบทางไกลจากทำเนียบรัฐบาลโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานพร้อมเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนรวมตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์เครื่องราชสักการะตกแต่งสถานที่ประดับธงธงชาตินะครับคู่กับธงตาสัญลักษณ์และประดับผ้าระบายสีฟ้ารวมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือนตลอดจนจัดทำคำถวายพระพรชัยมงคลเผยแผ่ทางสื่อออนไลน์ของหน่วยงานด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะนายกูเกียรติวงศ์กระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงรวมในพิธีรับมอบตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านทางระบบออนไลน์ค่ะโดยจะขึ้นพร้อมกันทางเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศนะคะโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อจะให้ส่วนราชการสื่อมวลชนแล้วก็เครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์นำข้อมูลไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจแล้วก็ได้มีส่วนรวมในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดีแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้รัฐบาลจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและทรงพระราชทานตราสัญลักษณ์พระราชพิธีเพื่อใช้ประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนสถานที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนพร้อมกับเชิญชวนจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับ